สวัสดีค่ะคุณลุง คุณป้า และเพื่อนๆวัยเกษียณทุกคน หลายคนอาจเคยมีความรู้สึกกังวลใช่ไหมคะว่า พอเราแก่ชราไปแล้ว จะทำอย่างไรดี เราจะกลายเป็นภาระของลูกหลานหรือเปล่า จะต้องให้เขามาคอยดูแลทุกเรื่องไหม ความจริงแล้วนะคะ แม้ร่างกายเราจะเปลี่ยนไปตามอายุ แต่เราก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้ ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระ และยังคงมีคุณค่า มีศักดิ์ศรี ในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ในวัยชราเนี่ย เราจะมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไร ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมไปถึงการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เพื่อไม่ให้เราต้องพึ่งพาลูกหลานจนเกินไป และยังอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ ลองนึกตามนะคะ เช้าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาช้าๆ ด้วยรอยยิ้ม ลุกจากเตียงได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาพยุง คุณเดินไปเปิดหน้าต่าง สูดอากาศยามเช้าที่สดชื่น ได้ยินเสียงนกร้อง ได้เห็นแสงแดดอ่อนๆ ความสุขเล็กๆแบบนี้ ทำให้เรารู้ว่า เรายังดูแลตัวเองได้ค่ะ การดูแลสุขภาพกาย ได้แก่ การออกกำลังกายเบาๆ ในวัยนี้ การเคลื่อนไหวเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆ หรือไปฟิตเนสก็ได้ เพียงแค่เดินรอบบ้านวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือถ้าชอบรดน้ำต้นไม้ กวาดบ้าน เช็ดถูเบาๆ สิ่งเหล่านี้ก็นับว่าเป็นการออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ช่วยให้กล้ามเนื้อยังทำงานได้ ช่วยให้ข้อต่อไม่ติดแข็ง และช่วยให้ร่างกายแข็งแรงพอที่จะดูแลตัวเอง พอเราเคลื่อนไหวได้เอง ก็ไม่ต้องรอให้ลูกหลานมาคอยช่วยทุกอย่างค่ะ การรับประทานอาหาร อาหารคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจค่ะ ยิ่งอายุเพิ่มขึ้น เรายิ่งต้องเลือกกินมากขึ้น กินผักให้หลากสี กินผลไม้ตามฤดูกาล และเลือกโปรตีนที่ย่อยง่าย เช่น ปลา ไข่ เต้าหู้ หรือเนื้อไก่ สิ่งสำคัญคือ ลดหวานลดมันลดเค็มลงบ้าง ไม่ต้องหักดิบ แต่ค่อยๆลด เพราะถ้าเราควบคุมอาหารได้ เราก็จะมีพลัง ไม่อ่อนเพลียง่าย และไม่ป่วยบ่อยค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่า เราจะไม่ต้องวิ่งหาลูกหลานให้พาไปหาหมอบ่อยๆ ค่ะ การตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ อีกเรื่องที่สำคัญมากคือการตรวจสุขภาพค่ะ อย่ารอให้เจ็บป่วยหนักแล้วค่อยไปหาหมอ ลองนัดตรวจสุขภาพประจำปี หรืออย่างน้อยๆก็หัดวัดความดันเองที่บ้าน เมื่อเรารู้ทันร่างกายของตัวเอง เราก็จะป้องกันได้ทัน ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บหนักจนต้องนอนโรงพยาบาล สิ่งนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้เราว่า เรายังควบคุมชีวิตตัวเองได้ค่ะ การดูแลสุขภาพใจ ได้แก่ ทำจิตใจให้เบิกบาน สุขภาพใจนั้นสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลยค่ะ เพราะหัวใจที่เบิกบานจะส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงด้วย เราสามารถสร้างความสุขได้ง่ายๆ เปิดเพลงที่ชอบ ฟังเสียงดนตรีที่ทำให้ใจสงบ หรือถ้าใครชอบร้องเพลง ก็ร้องเบาๆได้เลยค่ะ บางคนชอบอ่านหนังสือ อ่านธรรมะ หรืออ่านบทความให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจของเรามีพลัง ไม่รู้สึกว้าเหว่ ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว สร้างสังคมเล็กๆ หลายคนอาจคิดว่า แก่แล้วก็คงอยู่บ้านเฉยๆ แต่ความจริงเรายังมีโอกาสสร้างสังคมใหม่ๆได้ค่ะ อาจจะเริ่มจากเพื่อนบ้านใกล้ๆ ชวนกันไปเดินเล่น ทำอาหารมาแบ่งกัน หรือคุยกันเล่นๆหน้าบ้าน บางพื้นที่ก็มีชมรมผู้สูงอายุ ที่มีกิจกรรมให้เข้าร่วม การได้พูดคุย หัวเราะ แบ่งปันเรื่องราวกัน ทำให้หัวใจอบอุ่น และช่วยลดความเหงาได้เยอะเลยค่ะ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราไม่รู้สึกแก่เกินไป ก็คือการเรียนรู้ค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีใช้ง่ายขึ้นเยอะ เราสามารถลองหัดใช้มือถือ ดู YouTube หัดส่งข้อความไลน์ หรือถ้าไม่ถนัดก็ลองหัดทำอาหารเมนูใหม่ๆดู การเรียนรู้เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ไม่เพียงแค่ช่วยให้สมองทำงานดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้เราภูมิใจในตัวเอง และรู้สึกว่าถึงจะอายุมาก แต่เรายังพัฒนาได้ค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นดูแลตัวเอง อีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า เรายังสามารถลุกขึ้นมาแต่งตัวได้ ยังทำกับข้าวง่ายๆด้วยมือเราเอง ยังออกไปเดินเล่นรับลมเย็นๆหน้าบ้านได้ เราไม่ต้องคอยพึ่งพาลูกหลานในทุกเรื่อง และเมื่อเขามาเยี่ยมเรา เขาก็จะเห็นว่า พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ยังแข็งแรง ยังยิ้มได้ ยังมีพลังใจเต็มเปี่ยม นี่แหละค่ะ คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้ครอบครัว ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่สิ่งของ แต่คือการที่เราใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ และไม่เป็นภาระใคร สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เราใช้ชีวิตในวัยชราได้อย่างมั่นใจ ก็คือการเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ กินอาหารที่ดี ออกกำลังกายเบาๆสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันโรค ดูแลหัวใจให้เบิกบาน สร้างสังคมรอบตัว และอย่าหลุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เมื่อกายและใจของเราสมดุลกัน เราก็จะอยู่ในวัยชราได้อย่างสง่างาม และเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ อย่าลืมนะคะ อายุไม่ใช่อุปสรรค แต่คือโอกาสที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และมีความหมายมากขึ้น ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยกำลังใจ ความอบอุ่น และความสุขที่สร้างขึ้นด้วยตัวเองค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ